Such's dir doch mal aus.
แฟรงก์เฟิร์ตจ้าแฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีจ้าเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมนีพุ่น เห็นบ่จ้าพุ่นหม้องเขาเจ้าขายตั๋วเครื่องบินไทยแอร์เวย์ไทยแอร์เวย์ ไทยแอร์เวย์ก็มี เมืองแฟรงก์เฟิร์ต เพื่ออยากซื้อตั๋วเครื่องบินไทยแอร์เวย์มาพี้เด้อจ้า แฟรงก์เฟิร์ตแฟรงก์เฟิร์ต มื้อนี้แดดสามสิบห้าสามสิบหกองศาคือเก่าหั้นล่ะ พุ่นน่ะมิสเตอร์ไทเหลี่ยมไปเข้าห้องน้ำมิสเตอร์ไทเหลี่ยมพุ่นเห็นบ่พุ่นหัวขาวๆพุ่นมิสเตอร์ไทเหลี่ยม มิสเตอร์ไทเหลี่ยมหัวขาวๆ